Fit check fit check เสื้อ Shopee กางเกง Shopee รองเท้าอาดิดาสรถร้าน Sax วัยรุ่นทำกิน มาเช็คกันว่าคันนี้มีอะไรบ้างเพื่อนๆ อย่างแรกเลยนะ ไมล์วิ่งเพียง สามร้อย โลเท่านั้นเป็นตัวใหม่ด้วยนะเพื่อนๆทันดาดาดาอุ้ยเป็นจอดิจิตอลด้วยนะตัวใหม่อ่ะ ปรับ ปรับโหมดได้ใช่ไหม เวลาขับขี่ถนนลื่น ถนนเปียกฝนตก อ๋อเมื่อกี้ไปปิดมาแหนไม่เคยเล่นน่ะก็ตัวใหม่
ไม่ ดูที่ไม่เท่าไหร่
สามร้อยโล เพื่อนๆว่าตัวเนี้ยมันเป็นท่อเดิมอะเสียงมันจะเพราะไหม เสียงมันจะลั่นไหม หรือว่าให้ลองสตาร์ทให้ฟังไหมตัวนี้เอ็นแล้วเนาะโอเค ได้นะ สำหรับใครที่ไม่ชอบแบบว่าขี่ในหมู่บ้านเนาะเพื่อนๆ ไม่อยากดังนะคันนี้น่าจัดมากๆ ไมล์สามร้อยโลแล้วเป็นปีใหม่แล้วนะเพื่อนๆ แต่งกระจกปลายแฮนด์ให้ด้วย คันนี้ขายเพียงราคาแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก แปด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หรือว่าทักมาได้ที่เพจของ Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว